สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องฑีฆายุลูกชายแอนนี่ บรู๊คขยันแต่เด็กเป็นคู่แม่ลูกที่ขยันและอดทนมากๆเลยล่ะครับสำหรับแอนนี่ บรู๊คกับลูกชายสุดที่รักน้องฑีฆายุโดยถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าชีวิตของทั้งสองแม่ลูกนั้นจะต้องพยายามอย่างมากเพราะว่าไม่ได้มีพร้อมเหมือนหลายๆคนแต่ถึงอย่างไรทั้งสองแม่ลูกก็ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคที่ผ่านเข้ามาเลยช่วยกันแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันนอกจากนี้แอนนี่ยังปลูกฝังให้ลูกชายนั้นรักและดูแลคุณยายอีกด้วยครับโดยแฟนคลับมักจะเห็นความน่ารักของคุณยายกับหลานชายออกมาบ่อยๆช่างเป็นอะไรที่น่ารักและอบอุ่นมากเลยครับและวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องภาพความขยันของลูกชายบ้านนี้กันครับบอกเลยครับว่าสุดยอดมากๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่ผ่านมาแฟนคลับมักจะชมว่าน้องฑีฆายุคืออภิชาตบุตรน้องฑีฆายุนั้นเป็นเด็กที่ใฝ่เรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะครับโดยแอนนี่มักจะออกมาโพสต์อวดผลการเรียนของลูกชายอยู่เสมอบอกเลยครับว่าเรียนเก่งมากๆแถมยังพูดภาษาอังกฤษได้เป๊ะเวอร์อีกด้วยต่อมาก็เป็นภาพตอนที่แอนนี่นั้นเปิดร้านบิงซูซึ่งตอนแรกๆนั้นก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเป็นจำนวนมากน้องฑีฆายุก็ช่วยคุณแม่ทำน้ำปั่นทำขนมคล่องแคล่วเชียวครับอย่างภาพนี้คือหลังจากที่กลับมาจากโรงเรียนน้องฑีฆายุก็จะเข้ามาในร้านเพื่อช่วยแม่เตรียมของเอาไว้สำหรับขายให้กับลูกค้าเรียกว่าขยันจริงๆยังไม่ทันได้เปลี่ยนชุดนักเรียนเลยนอกจากนี้น้องฑีฆายุยังเป็นหนุ่มน้อยนักรีวิวตัวยงอีกด้วยครับเพราะว่ามักจะช่วยแม่รีวิวสินค้าอยู่เรื่อยๆแถมยังพูดคล่องจำบทได้เป๊ะมากๆอีกด้วยครับจะสินค้าอะไรก็รีวิวได้หมดตบท้ายด้วยการเป็นพ่อครัวครับน้องฑีฆายุโชว์ฝีมือการทำต้มยำกุ้งบอกเลยครับว่าเก่งมากๆยอมรับเลยครับว่าหนุ่มน้อยคนนี้เก่งรอบด้านจริงๆแถมยังขยันเป็นที่หนึ่งเลยไม่แปลกใจทำไมถึงมีแต่คนรักและเอ็นดูท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ